สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะฮะสำหรับตัว Fortuner สองจุดสี่ วี นะฮะตัวนี้แปลงเป็น Fortuner Legender ใหม่นะครับผม มาในสีขาวมุกเช่นเคยนะฮะเป็นสีสุดฮอตของ Fortuner เลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวหลังคาดำนะฮะเป็น two-tone นะครับผม เป็นขาวมุกตัดดำนะครับผม ด้านหน้านะฮะจะมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะฮะแบบ Dual Projector Lens นะฮะพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบใหม่ สำหรับตัวไฟหน้า Legender ตัวนี้นะครับผม ตัดโคมเข้มนะฮะด้วยคิ้วไฟหน้าสีดำเงานะฮะเพิ่มมิติความดุดันนะฮะให้กับตัวรถอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้านะฮะผมช่องลมด้านหน้านะครับผมลิ้นที่อยู่ด้านล่างนะครับผม รวมกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็นสีดำนะฮะทำให้ตัว Legender นะฮะดู มีมิติที่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวไฟเองก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะครับผมเป็น Full แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกใหม่แบบ แอล อี ดี นะครับผมพร้อมกับตัวด้านล่างนะฮะเป็นไฟ หรี่ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ยังทำเป็นหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับผมมีชุดสายไฟแบบตรงรุ่นนะฮะไม่ต้องตัดต่อ สายไฟเดิมจากตัวรถเลยวันหนึ่งที่ลูกค้าอยากจะแปลง หน้าเดิมกลับไปเป็นตัว Fortuner ตัวเดิมนะฮะก็สามารถที่จะเก็บกันชนเดิมของลูกค้าไว้ได้นะครับผมก็สามารถที่จะกลับไปเป็น ตัวเดิมได้เลยนะครับผม ของเราเองนะฮะจะแถมเป็นตัวโลโก้นะครับผม เป็นโลโก้เรดาร์นะครับ part แท้เป็นโลโก้แก้วตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่มความพรีเมียมสมบูรณ์ให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็ใครที่จอง ชุดแปลงของเราในช่วงนี้นะฮะเราจะมีตัว ปิดรูเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะฮะแถมให้ด้วยนะครับผมเป็นฝาปิดรูเซ็นเซอร์ไว้นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมเราจะพาไปดูด้านหลังกันนะ ด้านข้างนะฮะก็จะมีตัวไฟเลี้ยวแบบ sequential นะฮะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับครอบกระจกดำเงานะครับผม ตัวชายบันไดสีดำด้านนะฮะ Legender แท้นะครับผม แล้วก็ตัวหลังคานะฮะเป็นหลังคาแก้วนะครับผม ตัวนี้เป็นหลังคาดำเงานะฮะ สีสองหนึ่งแปดนะครับเป็นงาน สีแท้นะครับผม แบบเดียวกันกับในตัว Legender เลยนะครับผม นี่นะครับความฉ่ำวาวนะครับของสีนะครับผม ท่านใดไม่ได้แปลงตัว Legender นะฮะแต่อยากทำเป็นหลังคาดำเงาแบบนี้ก็สามารถที่จะ เข้ามาใช้บริการทาง แอล เค ของเราได้นะครับผม ด้านหลังเองมาพร้อมกับตัวกันชนท้าย Legender ใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวลิ้นด้านล่างสีดำนะฮะจะเห็นว่าตัว Legender นะฮะก็จะเป็นสไตล์ออกแนว ตัดสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชายด้านล่างนะฮะ ตัวคิ้วต่อ ไฟตัดหมอกท้ายนะครับผมก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถได้อย่างดุดันเลยทีเดียว รวมถึงไฟท้ายนี่นะครับ ก็ยังจะมีตัวขอบสีดำตรงนี้นะฮะเพิ่มเติมให้ดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับผม และก็ตัวคิ้วท้ายก็จะให้เป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มมิติให้กับตัวรถได้สวยงามจริงๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม ดูเรียบหรูนะฮะ และก็ดูแพงมากๆเลยสำหรับตัว Legender นะครับผม ท่านใดที่จะแปลงช่วงนี้นะฮะจะสังเกตว่าของเรานะครับผมจะแถมเป็น หัวเซ็นเซอร์แบบนี้ให้นะครับผมด้านหลังมีทั้งหมด ห้า เม็ดเราแถมให้ทั้งหมด ห้า เม็ดเลยนะครับผม ด้านหน้ามี สอง เม็ดเราก็แถมให้ทั้ง สอง เม็ดเลยนะครับผมจะพาดูใกล้ๆนะฮะท่านลูกค้าจะได้เป็นหัวเซ็นเซอร์แบบนี้นะฮะ เหมือนกับตัว Legender แท้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยจริงนะฮะ ก็ไม่ลืมเก็บรายละเอียดนะฮะตัว Sigma โฟร์ นะครับผมแล้วก็โลโก้ สองจุดแปด แล้วก็โลโก้ Legender นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับผม ท่านใดที่สนใจที่จะ renovate รถของท่านใหม่นะครับผมเป็นตัว Legender สอง จุดแปด แบบนี้นะฮะหล่อๆแบบนี้เลยก็สามารถที่จะเอา รถอ่า Fortuner ของคุณตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยมาอ่า renovate แบบนี้ได้เลยนะครับผม ยังไงสนใจติดต่อนะฮะสอบถามมาที่ แอล เค ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตาม แอล เค ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ